ช่วงเวลาจากนี้ไป ขอเชิญรับฟังรายการ ทิดบ้วนชวนคุยยามเย็น สนับสนุนโดยบริษัทสหายเกษตรจำกัด เครื่องหมายตราปิรามิดยึดมั่นคุณภาพ มั่นคงคุณธรรม
เฟสตริลอน ธาตุอาหารเสริมเข้มข้นสูตรคีเลตจำเป็นมากสำหรับต้นพืช เฟสตริลอน ธาตุอาหารเสริมเข้มข้นอัตราการใช้น้อยฉีดพ่นให้กินทางใบ พืชผัก ไม้ผลต้นข้าวดูดซึมกินไวได้ผลผลิตสูงคุณภาพสวย เฟสตริลอนธาตุอาหารเสริมสูตรคีเลต
จากบริษัทสหายเกษตรจำกัด
ปุ๋ยตราปิรามิด ปุ๋ยตราปิรามิดธาตุอาหารพืชคุณภาพ นาข้าวพืชไร่ไม้ผลไม้ดอกไม้ประดับ เติบโตงอกงามสมใจเมื่อใช้ปุ๋ยตราปิรามิด ปุ๋ยตราปิรามิดเพิ่มพูนผลผลิตพิชิตความหิวโหยของพืช เกษตรกรไทยทั่วทุกทิศใช้ปุ๋ยตราปิรามิดธาตุอาหารพืชคุณภาพของสหายเกษตร
ท่านผู้ฟังแฟนๆรายการที่เคารพครับ ท่านกำลังฟังเสียงทิดบ้วนบางประมา อดิศักดิ์บ้วนกิยาพันธ์นะครับ ผมก็รับหน้าที่พูดคุยกับแฟนๆรายการ แฟนรายการรุ่นเก่าๆ ก็คงจะรู้จัก ทิดบ้วนบางประมาเป็นอย่างดี เพราะว่าจัดรายการ ทางวิทยุมาตั้งแต่เมื่อปี สองพันห้าร้อยสิบแปด สิบเก้า นู่น แล้วก็จัดมาโดยตลอดนะครับ ไม่ได้หยุดเลยมากบ้างน้อยบ้าง และมาเมื่อปี สองพันห้าร้อยสี่สิบสาม ก็เริ่มจัดรายการทีวี ซึ่ง จำเป็นจะต้องยุติลง ปลายปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เนี่ยนะครับ ก็มีอายุ ยี่สิบสาม ปี สิบ เดือน แล้วก็อีก สิบห้า วัน นะครับ ก็ไม่มีอะไรมากครับงบประมาณไม่มีที่จะดำเนินการต่อก็แค่นั้นเองนะฮะ แล้วก็ผมเป็นคนที่ ประเภท ไม่เอ่ยปากไม่ร้องขอใคร นะฮะ แล้วก็สินค้าไม่ดีไม่มีคุณภาพเนี่ยผมก็ไม่พูดอีก นะฮะ นั่นก็ทำให้ทิดบ้วนบางประมาอยู่กับท่านได้นะฮะ ส่วนเด็กรุ่นใหม่รุ่นหลัง ที่ อายุอานามอาจจะยังน้อยอยู่อาจจะไม่รู้จักผม ก็กรุณาไปฟังประวัติ วันที่ สิบสาม กุมภาพันธ์ สอง พันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะครับ หลายคนบอกทำไมเลือกลงคลิป วันที่ สิบสาม กุมภาพันธ์ เพราะวันที่ สิบสาม กุมภาพันธ์เมื่อปี สองพันห้าร้อยสี่สิบสาม นั้น ผม เป็นคนที่เริ่มทำรายการทีวีก็เลยเลือกวันนี้ ไปดูไปฟังประวัตินะ เมื่อวานนี้เราก็คุยกันไปว่า แนะนำให้รู้จัก ต้นไม้ชื่อว่าข้าวตอกพระร่วง แล้วก็ทำอย่างไรให้ได้ส้มโอคุณภาพดี แต่ปัญหาเกี่ยวกับส้มโอยังไม่หมดครับ อย่างเจ้าของคำถามท่านนี้นะฮะ ท่านบอกว่า สอบถามนะคะ ปลูกส้มโอ ขาวน้ำผึ้ง ที่บางกระเจ้า เป็นสวนยกร่อง นะปีที่ผ่านมา ออกผลเพียง หนึ่งผล รสชาติ ดีเข้มข้น หวานอมเปรี้ยว ปีนี้ ปีหกเจ็ด นะ ส้มโอ ต้นนี้ ออกผลรวม สิบสาม ผล <coughs> นะ แล้วก็เติบโตช่วง ฤดูฝนขณะนี้ทยอยสุก เก็บมาจากต้น สองสาม วัน แกะออกมาเนื้อดีเปลือกบาง แต่รสชาติไม่เข้มข้น จืดไม่เปรี้ยว ขอคำแนะนำ ต่อไปว่าจะบำรุงต้นอย่างไรให้ได้ผลดี <coughs> รสชาติดี <coughs> ช่วงหน้าแล้งต้องระวังน้ำเค็ม วัดค่าน้ำไม่เกิน สอง พี พี เอ็ม หรือใช้น้ำ ประปา นะจะต้องตัดแต่งหรือบำรุงต้นอย่างไรคะ ขอบคุณค่ะ อันนี้ ก็ไม่ได้ถามมาโดยตรงเรื่อง การพัฒนาคุณภาพผล แต่ว่ารบกวนท่านที่ถามคำถามนี้นะฮะ <coughs> เดี๋ยวนี้ผมกลายเป็นคนไม่ค่อยกล้า เอ่ยชื่อเอ่ยนามผู้ถาม เพราะโลกยุคปัจจุบันมัน มันมีอะไรแปลกๆผมก็ไม่ไม่ไปทราบ นะก็ไม่จำเป็นก็เลยไม่เอ่ย เมื่อวานนี้ตอนเย็นนะครับ ผมได้ พูดหัวข้อเรื่องว่าทำอย่างไรให้ส้มโอมีคุณภาพก็เน้น <coughs> ไปในช่วงเวลาที่ ติดผลแล้ว ดูแลรักษาอย่างไงจนกระทั่งได้ส้มโอคุณภาพส่วนหนึ่งท่านก็ไปติดตามฟังตอนนั้น แต่ทีนี้ที่ท่านถามเน้นมาเนี่ยนะฮะ ก็คือ หลังเก็บผลผลิตแล้วเนี่ยจะต้องบำรุงรักษากัน ยังไงต่อไปนะครับ แต่ก่อนจะไปถึงตรงนั้นเนื่องจากว่าท่านอยู่แถวบางกระเจ้า บางกระเจ้าก็เป็นที่ทราบอยู่ว่า สภาพ เขาเรียกว่าเป็นปอดของกรุงเทพ มีสวนผลไม้มีต้นไม้อะไรหลากหลายแล้วก็ อยู่ในพื้นที่ปากอ่าว มันก็มีความเค็มอยู่ นะครับแต่ว่าส้มโอนั้นเราก็ปลูกกันอยู่ทางย่านน้ำกร่อยๆ นะเค็มมากก็ไม่ได้ ถ้าเค็มมากก็ต้องเอาน้ำจืดเข้าไปช่วย <coughs> นะแต่ว่าท่านไม่ได้บอกผมมาว่าเป็นสภาพสวนยกล่องแต่น่าจะยกล่องนะ <coughs> หรืออะไรยังไงนะครับก็ได้โปรดระวัง เรื่องความเค็มมากของน้ำแต่ปีนี้นะ ผมมองว่า น้ำอาจจะไม่น่าจะเค็มมากอันเนื่องจากว่า เรามีน้ำกักเก็บ นะอยู่เหนือเขื่อนพอสมควร ถ้าเจอสภาพ น้ำเค็มนั้นผมคิดว่าทางการก็คงจะได้มีการปล่อยน้ำเพื่อ แก้ปัญหาน้ำเค็มอยู่แล้วนะครับอันนั้นก็เป็นเรื่องที่เราควบคุมไม่ได้ถ้าจะใช้ น้ำ ประปาก็ ไม่ได้มีปัญหาอะไรนะฮะเพียงแต่ว่าน้ำประปานั้น คุณค่าของธาตุอาหารมันไม่ค่อยมีหรอกมันน้อยนะครับถ้าเทียบกับน้ำในท้องร่องที่ถ้าเราปลูกพวก ต้นไม้อย่าง กรณีของ ต้นทองหลางอย่างเงี้ยนะฮะก็เรียกว่าเป็นพืชปุ๋ยปลูกทองหลางเอาไว้สำหรับที่จะให้ใบร่วงลงมาแล้วก็กลายเป็นปุ๋ยต่อไปนะครับเอาน้ำมันก็เป็นน้ำหมักเราก็เอาลอกเลนจากท้องร่องขึ้นมาใช้แต่เวลาลอกเลนกับส้มโอนั้นท่านอย่าไปลอกมันหนาเกินไปไม่ได้นะฮะส้มโอนี้รากมันตื้นนะครับพี่น้องแฟนๆรายการที่เคารพครับ พอเราพูดถึงส้มโอเราก็ต้องรู้ธรรมชาติ เวลาเราจะ พรวนดิน หรือจะเป็นการไปใส่ปุ๋ยเนี่ยเราจะไม่พรวนนะ เพราะว่าเราเกรงว่ารากมันจะเสีย เวลาเราจะใส่ปุ๋ยใส่อะไรเราก็ใส่ไปเลย เพราะฉะนั้นวิธีปฏิบัติของท่าน หลังจากเก็บเกี่ยวผลผลิตส้มโอแล้ว สิ่งที่จะต้องทำลำดับแรกนะครับ มีการตัดแต่ง ตัดแต่งอะไรครับตัดแต่งกิ่ง ที่เป็นโรค ตายจากยอดตัดแต่งกิ่งที่มีแมลงรบกวน นะฮะอันนี้เป็นไฟบังคับเลยว่า ต้องตัดแต่ง ออกมา แล้วก็ใส่เตาเผาพืช ทำลายไปเสีย นะฮะพอตัดแต่งเสร็จสรรพเรียบร้อย นอกจากกิ่งเป็นโรคเป็นแมลงก็คือตัดแต่งไอ้กิ่งที่มันอยู่ในทรงพุ่ม ที่ผมชอบเรียกว่ากิ่งขาดทุน นะฮะคือมันกินอาหารแล้วมันไม่สร้างประโยชน์ ตัดแต่งครับทรงต้นจะได้โปร่ง เวลาทรงต้นมันโปร่งเนี่ย การสะสมโรคแมลง มันก็จะไม่ค่อยมีนะ พอตัดแต่งเสร็จ เราก็ใส่ปุ๋ย ทีนี้เนื่องจากว่า เราไม่เคยนำดินไปตรวจวิเคราะห์เลย เราก็เลยไม่รู้ว่า ดินของท่านนะมันมีต้นทุนอยู่เท่าไหร่ แต่เอาละเหมารวมกันว่า เวลาตัดแต่งเสร็จเรียบร้อยเราก็ต้องใส่ปุ๋ย ปุ๋ยที่เราต้องใส่หลังการตัดแต่ง ก็ควรจะใส่ปุ๋ยอินทรีย์ คือปุ๋ยคอก หรือปุ๋ยหมัก ถ้าเป็นปุ๋ยคอกปุ๋ยหมัก คุณภาพสูง คือเป็นปุ๋ยคอกปุ๋ยหมักที่มีจุลินทรีย์ป้องกันเชื้อโรคเช่นไตรโคเดอร์มาอยู่ด้วยก็ดี แต่ถ้าไปหยิบปุ๋ยคอกปุ๋ยหมักที่มีเชื้อโรค เข้ามา อย่างนี้ก็เสี่ยงอันตรายเหมือนกัน นะครับพอใส่ปุ๋ยคอกปุ๋ยหมักปุ๋ยอินทรีย์ลงไปแล้ว นะครับก็ มากเท่าไหร่ก็ไม่มีปัญหาหรอกนะครับ เพราะว่ามันไม่ถึงขนาดแฉะแน่ๆเวลาใส่เพราะส่วนใหญ่มันไม่พอหรอก แล้วเราก็เอา ปุ๋ยเคมี สูตร สิบห้า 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 นะครับ ใส่ทางดิน นะไม่ต้องพรวนนะใส่เลย อย่าไปใส่โคนต้นใส่บริเวณชายทรงพุ่ม ปุ๋ยอินทรีย์ใส่แล้วก็ร่วมกับปุ๋ยเคมีสูตรเสมอสิบห้า สิบห้า สิบห้า นะครับ และเพื่อให้ได้ธาตุอาหารครบถ้วน ตามความต้องการของพืช เราก็เอาเฟติลอนคอมบิ ซึ่งเป็นธาตุอาหารเสริม อาหารรองเนี่ย ฉีดพ่นทางใบ ให้กับ ต้นพืชด้วย นะฮะ ฉีดพ่นทางใบให้กับ ต้นพืชด้วยเพราะว่า อย่างนี้ จะได้ธาตุอาหารครบเลย นะครับ แต่ต้องฉีดทางใบนะอย่าไปใส่ทางลงทางดินเพราะว่าเฟติลอนนั้นเป็นธาตุอาหารเสริมอาหารรองที่ฉีดพ่นทางใบนะอยู่ในรูปคีเลตคือมันจะดูดซึมเข้าใบได้ ง่าย นะฮะ นี่คือขั้นตอนปฏิบัติในเรื่องใส่ปุ๋ยพอใส่ปุ๋ยปั๊บ คราวนี้ มันจะแตกใบ นะพอแตกใบออกมา อะไรบ้างที่เราจะต้องระมัดระวังตลอดช่วงเวลาเพื่อก่อนที่จะมีการสร้างดอกก็ติดตามและฟังทิดบ้วนบางประมาของท่านต่อไปนะครับ
เฟสตริลอน ธาตุอาหารเสริมเข้มข้นสูตรคีเลตจำเป็นมากสำหรับต้นพืช เฟสตริลอน ธาตุอาหารเสริมเข้มข้นอัตราการใช้น้อยฉีดพ่นให้กินทางใบ พืชผัก ไม้ผลต้นข้าวดูดซึมกินไวได้ผลผลิตสูงคุณภาพสวย เฟสตริลอนธาตุอาหารเสริมสูตรคีเลต
จากบริษัทสหายเกษตรจำกัด
ปุ๋ยตราพิรามิด ปุ๋ยตราพิรามิดธาตุอาหารพืชคุณภาพนาข้าวพืชไร่ไม้ผลไม้ดอกไม้ประดับเติบโตงอกงามสมใจเมื่อใช้ปุ๋ยตราพิรามิด ปุ๋ยตราพิรามิดเพิ่มพูนผลผลิตพิชิตความหิวโหยของพืช เกษตรกรไทยทั่วทุกทิศใช้ปุ๋ยตราพิรามิดธาตุอาหารพืชคุณภาพของสหายเกษตร